สวัสดีค่ะ สมร ชาแนลนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเกิดของยายนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดนะคะ ก็มาเจอลุงทำอะไรอยู่ตรงนี้นะคะ กับเพื่อนๆ ลุงคะสวัสดีค่ะ นี่นะคะ
คนละเนาะ
ลุงพลเป็นคนขยัน
ป้าดักแด้
เด้อไปกวายเพราะยังใส่กินเลย เด้อเอาไปกวายเพราะยังใส่กินน่ะ
โอ้ยคอยจะป้อนเจ้าเป็นคนแรกอ่ะ
ว่าจะมาป้อนข่อยเนี่ย
โอ้ย
เป็นข้าว
อือ ป้าดคุณแม่
นี่เอามาปอนเลยนี่
ป้าดคุณแม่
ไปทำบุญวันเกิดมา วันนี้วันเกิด
กราบสวัสดีค่ะคุณแม่
ค่ะ
คุณแม่มาเยี่ยวเหรอคะ
ไปทำบุญวันเกิดมา วันนี้วันเกิดค่ะ
แล้ววันนี้คุณแม่แวะมาไหว้องค์ปู่มาขอพร
ค่ะ
มาขอพรวันเกิดด้วย
ค่ะวัน
อาเชิญเลยค่ะคุณแม่นะคะใบสีหนึ่งร้อยบาทพวงมาลัยยี่สิบนะคะเติมน้ำมันตะเกียงด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่
ค่ะ
เพิ่มแสงสว่างกับตัวเองในงานวันเกิดนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณแม่นะไปเติมน้ำมันตะเกียงเลยค่ะ
ไม่ไงเทียนสิบ่ดับดิ
จ๊ะ ฮะ
โอ้หาข่อยบักยางไว้ไว้ว่านี่
ค่ะ นี่นะคะ คุณแม่นะคะ
ไม่ใช่กับว่ารับแม่ยันยืมเงินไหม
คุณแม่เอฟ
โอ้ว่าสัน
ซีนะคะ
โอ้ว่าสัน
คุณแม่เอฟ ซี มา
คุยกันเบิดว่าสัน
ขอพรองค์ปู่นะคะในงานวันเกิด
ว้ายแม่น่ะเนาะ
ออกมาหาไผก็บ่เห็น้
อนุโมทนาสาธุโอ ยค่ะสาธุน้ำเด้อแม่เด้อ
ออกมาตื่นขึ้นมาก็นอนเว้นตื่นขึ้นมาก็ง่วงเงี้ยง่วงเงี้ยขี่รถออกมาแม่นแต่ก็เป็นไตเบิด
หยอดตู้เลยค่ะคุณแม่ จ้า
เห็นใส่หม้อย
มีตี
บายสีบายสีกับพวงมาลัยค่ะ
มาป่านนี้มีคนอยู่แหม
แม่ดา ขอบายสีกับพวงมาลัยให้เอฟ
พากันเขาลืมเขาง่ายเบิดแหม
ซี หน่อยค่ะ
ฝนตกได้เมื่อวานนี้
โทรหาไม่ใช่กับว่ารับสายยันยืมเงิน
หยอดตู้เลยเด้อคุณแม่เด้ อ
คนละเงินอยู่
โทรข่อยก็เกือบโทรข่อยก็เกือบบ่รับแล้วคันข่อยบ่จอดรถนะข่อยจอดรถพอดี
วันนี้คุณแม่
ตัว
สวยสวยนะคะ
ทั่วสิรับ
โอ้ยก็จอดรถพอดี
ยันได้พักกันยืมยันได้ยืม
ก็พอดีเจ้าโทรมา
ยันได้ยืมเงินเนาะถูยืมเงินตำนี้นึงก็ได้
แล้วสอง สองคนนี่ สองคนนี่จมอย่างวะ
วันนี้
จ้ะ
วันเกิดก็เลยใส่ชุดผ้าถุงที่
พากันไปนั้นพากันไปเที่ยวนี่แม่ไปย่าง
โอ้โห
แม่ให้มานะคะแม่
ย่างออกมา
สวยมาก
ก็เสียชีวิตแล้วก็
ว่านอนนี่ไปเราจะออกไป
สวยมากค่ะ คุณแม่
วันนี้วันเกิดเนาะก็เลยไปทำบุญ
จ้ะ
เสด็จเลยนะ
มา
คุณแม่ คุณแม่อย่าลืมลูกนะ ถ้าคุณแม่เบื่อใส่เมื่อไหร่นะลูกนะคุณแม่นะ
ผ้าถุงมรดกคุณแม่นะ
เปิดได้ตัวอันโค้ดข้างในผม
ค่ะ อืม
ก็เลยว่าวันเกิดตัวเองก็เลยเอาของแม่มาใส่
เดี๋ยว
โอ
นะคะ
้
ตัว
อย่าลืมนะคะมรดกตกทอดอย่าลืมลูกด้วยแม่เด้อ
ได้ได้ค่ะ
ผู้สาวหลายหลาย
รอใบสี
<laughs> เดี๋ยวรอใบสีก่อน
รอใบสี
เวลาเจ๊เจ๊เจ๊ เจ๊
ฮะ
เจ๊
เอาเจ้ได้ดูนี่คือหลายเจ้แท้ดูนี่
เอว ฉันจะเก็บมือไว้ในใจ
เนี่ย
วันนี้วันเกิด
มาแล้วนะคะ
ตะแรงตะแรง
วันนี้วันเกิด
น่าไปมัน
ปานวันนี้ไป
นี่นะคะ วันนี้วันเกิดยายก็มาขอพรหลวงปู่ด้วยนะคะ
ค่ะ อย่าลืมเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ คุณแม่เพิ่มแสงสว่างให้กับชีวิตตัวเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ บูชายี่สิบบาทค่ะ ก็จะพบความอ่าสว่างให้กับชีวิตนะคะ เพิ่มความนำทางเนาะ นี่นะคะ
อ่า
คืนเขาบวชชีพราหมณ์แบบบ่คือบ่คืออยากไป
อธิษฐานดีๆก่อนนะคะ คุณแม่อธิษฐานดีๆก่อน
โอ้หนอนนู่นน่ะ หนอนตัวเบ้อเริ่มเลย ไม่เกี่ยวเมื่อคืนฝนไม่ได้ตก หนอน
ค่ะ
เนี่ยเป็นดักแด้อยู่
สาธุ ปู่ขอนำแสงสว่าง
โอ้ตัวนั้นไอ้ซีเมนต์ตัวไหนเดี๋ยวบงกะลินเด้อตัวนั้น
ลูกนำทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ฮะ
ตัวบงกะลินนั่นน่ะตัวเขียวๆนะ
จง ของ
บ่
เออนั่นแหละตัวตัวเขียวๆนะมันมันจะเป็นขั้นตอนต่อไปก่อนที่จะเป็น แมงกะเบอร์นะเป็นผีเสื้อนะ
สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ขอให้คุณแม่กิจการงานราบรื่น การเงินลื่นไหลมาเทมา โชคลาภไหลมาเทมา ขอให้พบเจอแต่แสงสว่างนำทางให้ชีวิตตลอดปีตลอดไปนะคะอนุโมทนาสาธุค่ะ
สาธุ ธูปลืมหยิบมา
นู่นแม่อ่า คุณคุณแม่ย่างไปเอา ขอพรเด้อ
เอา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  โอ้ยตุ่มกระตุ่มไงเรามีเนาะ
โอ้ยมือไปเอาฮอดใส่วะ
เดี๋ยวรอให้คุณแม่ไหว้ขอพรองค์ปู่ก่อนนะคะ
ได้รำร่วมกันกับพี่น้อง
เอาพ่อใหญ่พันธุ์ผู้ใดคนไปพุ่นแล้ว ไปแม่น้ำเพิ่นไปแต่แม่ไปฮับเพิ่นแม่ เพิ่นมามันจะไปซื้อของ
ตอนนี้ก็ มาจุดธูปก่อนนะคะ
เพิ่นมามันจะไปซื้อของอยู่
โอ้ได้เลยได้เลย
เพราะว่าที่เอาเนี่ยมาจอดนี่แหละ
ครับผมครับผม
ก็ใช่เลยแต่ว่าเลยว่า ว่ามาไก่ปานนี้ เออ อันนี้อยากกินก็ได้กินนี่ละ มีหมดก็จะทำเอง
ขอแม่ท่องด้วย
จ้า
ขอจวดน้ำแน่นะ
แม่สวดได้บ่
ไล่เก็บไปแล้ว
อืม
คันแม่สวดบ่ได้ลูกสินำสวด
น้ำแน่ค่ะ
จ้า
แดงแล้วสามสิบแล้ว
ขอบคุณค่ะลอม
เอาไปตัดเสียงเพลงออกนะ
มันหลุดบ่อลอม
ฝรั่ง
หน่อยเดียวค่ะแม่ไม่เป็นไรหรอกหลุดหน่อยนึง จ้า
ฮะ เราไปตัวเบิ่ง
มันสิเปียกจักหน่อยเด้อจ้ะแม่
ไม่เป็นไรค่ะ
อ่ะ
เอ่อคุกเข่าไปก็ถึงก็
อ่ะเดี๋ยวลูกพาสวด
เดี๋ยวให้ ลูกสาวพาสวดนะคะอีกที
เออจะเบิ่งแล้วมันคือ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะของแม่เอาไว้ตรงนี้
ไล่เก็บเลย
ตรงไหน
เนี่ยเอาไว้ตรงนี้เดี๋ยวแม่จะเอาไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ไม่
มันมันสิเดี๋ยวเห็นบ่ล่ะ
เห็นค่ะหนูไปนั่งเดี๋ยวแม่จะวางนี่เห็นไหม เอาติดแป๊บนึง โอเคค่ะ ตั้งไว้ตรงนี้แหละ เห็นค่ะ ที่จริงมันกล้องหน้าก็ได้นี่
ค่ะแม่ ตั้งนะโมสามจบก่อนค่ะแม่
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
โอ้ย
นะโม
นะโม
ไปคน
ตัส
ตัสสะ
ละได้ไป
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
โอ้ยจะขี่วนอย่างกระดอนี่ก็ได้
สัมพุทธัสสะ นะโม
เรานั่งไป
ถ่ายอยู่ข้าง
ตัส
ฮับเจ้า
นอกก็บ่ได้เนาะ
สะภะคะวะโตอะระหะ
เรานั่งไปฮับเจ้า
โตสัม
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
รู้จักไหมว่ามันแย่น่ะ
แม่ว่าตามหนู อิมินาสกาเลนะ
มันแย่น่ะเข้าใจไหม
ไปไปห้ามข่อยอยู่ข้างข้างนอกทางออกไป
อิมินาสกาเรนะ
ชัยยะชัยยะ
รอบพยา
ชัยยะชัยยะ
ปาริจิตนาคราช
ปาริจิตนาคราช
เดี๋ยวมันก็มาอีกเรื่อยๆ
มหาลาภัง
เดี๋ยวเพลงเดี๋ยวจะใส่อัน
มหาราพัง
ประสิทธิเม
ปฏิทิเม
นะมะนาโค
นวะโต
อริยเมตไตรโย
เอตโย
โพธิสัตโต
โพธิสัตโต
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธยะ
อิมินาสกาเลนะ
ของข่อยตัวนึงขาดเหลืองเออตัวนี้แหละ
อิมินาสกาเรนะ
ชัยยะชัยยะ
มันมาแล้วมันอะไรมันตัว
ชัยยะชัย
ปาริจิตนาคราช
ลิขสิทธิ์
ปาริจิตนาคราช
มหาลาภัง
มหาราพัง
ประสิทธิเม
มันอนุญาตให้ใส่อยู่แต่ว่ามัน
ทิเม
นะมะนาโค
มันอนุญาตให้ใช้แต่มัน
นวะนาโค
อริยเมตไตรโย
แต่มันมันเอาเบิดเลย
เอตโย
เอาสร้างอะไรได้บ่ได้
โพธิสัตโต
โพธิสัตโต
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธยะ
ซื้อเขาบ่ได้หรอก
อิมินาสกาเลนะ
วางโฆษณา
อิมินาสกาเรนะ
ชัยยะชัยยะ
ชัยยะชัยยะ
ปาริจิตนาคราช
ผ่านโฆษณา
ปาริจิตนาคราช
มหาลาภัง
ตัวนี้บ่ติดตัวนี้นะ
มหาราพัง
ประสิทธิเม
สิทธิเม
นะมะนาโค
นามะนาโค
อริยเมตไตรโย
เราไปเล่นที่หนึ่งเช้าแหล่มานามา
ยะเมตโย
ว่าเดี๋ยวเรา
โพธิสัตโต
โพธิสัตโต
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธยะสาธุ
อ่ะ
กดเลือกตัวกรองนะตัว
สา
คุณแม่ขอพรได้เลย
กรองนะกดคำว่าเลือก
ขอให้องค์ปู่
ใส่
สาธุ
ใส่เรื่องยังไง
ขอให้ลูกมีแต่ความสุขครอบครัวมีแต่ความสุข
ตัดออก
ขอให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรง ไปไหนมาไหนให้แต่ความรักความ
เนี่ย
ปิดเสียงปิดเฉพาะเสียงเพลง
รักความหลง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ปิดเฉพาะเสียงเพลงอย่าปิดทั้งเสียงทั้งหมดดิปิดเฉพาะเสียงเพลง
นี่ให้เขาเลือกดู ปิดเฉพาะเสียงเพลง เอาเจ้ากระซิบแล้วเดี๋ยว ตัวนี้มันแล้ว
อันนี้อันนี้อันนี้บทติดมัน
อันนี้บติดดอกของมันเพลงเพราะว่ามันเขาใส่มาเป็นปีแล้ว
สาธุสาธุสาธุขอให้คุณแม่สุขภาพดีแข็งแรง เจริญรุ่งเรือง มีโชค มีลาภ ไม่เจ็บไม่จน ก็ขอให้คุณแม่มีแต่กินแต่เจ็บแต่ใช้ตลอดปีตลอดไป
กำลังมาส่วน กี่แพงเลยว่ะ
กำลังจีย่องโอ้ย
สาธุค่ะ
กี่แท้
ฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง
ใส่ละ
มนชัยชาแนลภูผาชัยชาแนลและถุงทองใจสร้างด้วยนะคะ
พ่อดังกันมาละลิขสิทธิ์มาหรอเนาะ
ฝากสนับสนุนผลิตภัณฑ์สีบัคเคิลพัทเบต้าทูแคนทีพีคอฟฟี่
วันนี้วันเกิดยายนะคะขอให้ยายสุขภาพแข็งแรง
เอ เซรั่มครีม ครีมและเสื้อผูปาริจิต
ขอให้มีแต่ความสุขนะคะสวัสดีค่ะ
นะคะ สบู่ซันนี่โซฟนะคะ
จะใส่วะเนี่ย จะใส่ตัวเองวะ
วันนี้ลูกสาวมนก็พา
เที่ยวนะคะไปเที่ยวเที่ยวศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหกค่ะ
พูดนะคะ
ในนามช่องมนชัยชาแนลภูผาชัยชาแนลนะคะ
มันก็มีรายได้คือเก่าแต่ว่ามันสีเอาเสียง
กับขอบคุณเอฟ ซีทุกท่านที่เมตตาสนับสนุน
ที่เรารายได้ที่ก่อนหน้านี้เราได้ไปแล้ว
อ่าทางช่วยชมคลิปไม่ข้ามด่านก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองไม่เจ็บไม่จนก็ขอให้มีเหลือกินเหลือเจ็บเหลือใช้
เราได้ไปแล้ว ไปดูอีกก็ถือว่าได้
เดี๋ยวเขาบอกกันเนาะคัน
ตลอดปีตลอดไปค่ะอนุโมทนาสาธุค่ะ
คันเนาะตัดเสียงเพลงออกมันก็ได้
สาธุ
ปิดเสียงเพลง
ไล่เก็บเลย
ลูก